กลับมารับชมไทยบันเทิงเช่นเคยครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูปรากฏการณ์ลานีญา สาม ปีซ้อน สิ้นสุดแล้ว เตรียมต่อด้วยเอลนีโญรุนแรงครับ ปรากฏการณ์ลานีญาครั้งล่าสุด ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ จนทำให้เกิดฝนตกหนักและอากาศหนาวเย็น ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกติดต่อกันนานผิดปกติถึง สาม ปี ได้สิ้นสุดลงไปเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศออสเตรเลียประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาว่าความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในแบบจำลองภูมิอากาศโลกปัจจุบัน ชี้ถึงสภาวะหยุดนิ่งเป็นกลางทางภูมิอากาศ ซึ่งปกติจะเกิดขึ้นระหว่างการสลับสับเปลี่ยนไปมาของปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญา นั่นหมายความว่าปรากฏการณ์ลานีญาที่ยาวนานถึง สาม ปีซ้อน ได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามบรรดานักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเกิดสภาพภูมิอากาศแบบขั้วตรงข้ามติดตามมาในไม่ช้า ซึ่งก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญที่มีความรุนแรงกว่าในอดีต โดยมีโอกาสจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเตอร์นันทินีราเมศ นักวิจัยอาวุโสด้านธรรมชาติประจำองค์การวิจัยวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมแห่งเครือจักรภพ บอกว่าแม้ยังไม่อาจทำนายได้อย่างแน่นอนว่าสภาพอากาศทั่วโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหลังจากนี้ แต่แบบจำลองภูมิอากาศส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าอาจเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งจะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น โดยทั่วไปแล้วเอลนีโญสามารถผลักดันให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นได้อีกราว ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียส ซึ่งนับว่าเสี่ยงและหมิ่นเหม่ต่อการทำให้โลกร้อนขึ้นจนเกินขีดจำกัดซึ่งนานาชาติประเทศได้กำหนดไว้ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เหนือระดับอุณหภูมิเฉลี่ยของยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่ปัจจุบันโลกร้อนขึ้นกว่าระดับมาตรฐานในอดีตอยู่แล้วถึง หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส ปรากฏการณ์เอลนีโญยังทำให้เกิดคลื่นความร้อนและภัยแล้งเป็นบริเวณกว้าง เนื่องจากน้ำทะเลในตอนกลางและทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบเส้นศูนย์สูตรจะอุ่นขึ้นส่งผลให้กระแสลมกรดในแถบนั้นเคลื่อนตัวพัดลงใต้ นำพาอากาศร้อนและแห้งไปยังแถบตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้น โดยปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นเป็นเวลานาน สิบสองถึงสิบแปด เดือนในแต่ละครั้ง สำหรับการเกิดลานีญาถึง สาม ปีซ้อนจัดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาพบได้ยากมาก โดยเคยมีการบันทึกไว้เพียง สอง ครั้งในประวัติศาสตร์โลก ระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันหนึ่ง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Geophysical Research Letters เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งทำการศึกษาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐ ชี้ว่าความผิดปกติของปรากฏการณ์ลานีญาเกิดจากการกระทำของมนุษย์ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมามากกว่าจะเป็นวงจรความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามทีมผู้วิจัยมองว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาวจะส่งผลเอื้อให้ปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งตรงข้ามกับลานีญาเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่า โดยคลื่นความร้อนและความแห้งแล้งจะทวีความรุนแรงและเกิดขึ้นอย่างยาวนานในภูมิภาคแปซิฟิกหลังจากนี้ โดยที่ปรากฏการณ์ลานีญาสามปีซ้อนนั้นเกิดจากภูมิอากาศโลกรวนด้วยฝีมือของมนุษย์นั่นเอง เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้ประกาศว่าปรากฏการณ์ลานีญาซึ่งทำให้ฝนตกหนักและอากาศหนาวเย็นในแถบแปซิฟิก มีแนวโน้มจะดำเนินต่อไปอีกหลายเดือน ทำให้นับเป็นปีที่สามแล้วที่สภาพภูมิอากาศแบบดังกล่าวเกิดขึ้นติดต่อกัน ปรากฏการณ์ลานีญารอบปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่กันยายนปี สองพันยี่สิบ และมีความเป็นไปได้ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดำเนินต่อไปถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ หรือยาวนานยิ่งกว่านั้น การเกิดลานีญาถึง สาม ปีซ้อนจัดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาพบได้ยากมาก โดยเคยมีการบันทึกไว้เพียงสองครั้งในประวัติศาสตร์ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันหนึ่ง ล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์จากหลายสถาบันการศึกษาในสหรัฐ นำโดยมหาวิทยาลัยวอชิงตัน ได้ตีพิมพ์เผยแพร่รายงานวิจัยว่าด้วยความผิดปกติของปรากฏการณ์ลานีญาดังข้างต้น ลงในวารสาร Geophysical Research Letter ฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ทีมผู้วิจัยระบุว่าหลักฐานจากการติดตามความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิผิวน้ำทั้งในมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ชี้ว่าปรากฏการณ์ลานีญาที่รุนแรงและยาวนานเกินกว่าที่เคยเป็นมา ไม่ใช่วงจรความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยฝีมือมนุษย์ ข้อมูลในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาชี้ว่าอุณหภูมิผิวน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณนอกชายฝั่งอเมริกาใต้เย็นตัวลง ในขณะที่อุณหภูมิผิวน้ำของมหาสมุทรแปซิฟิก ฝั่งตะวันตก และมหาสมุทรอินเดีย ฝั่งตะวันออกกลับร้อนขึ้นมากที่สุดเมื่อเทียบกับห้วงน้ำอื่นๆของโลก สภาพการนี้ทำให้ความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเพิ่มสูงขึ้น จนเกิดเป็นกระแสลมพัดแรงเข้าหาอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้ปรากฏการณ์ลานีญารุนแรงขึ้นตามไปด้วย ดอกเตอร์โรเบิร์ตเจนกลินวิลส์ผู้นำทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันกล่าวว่าตามปกติแล้วมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีวงจรของอุณหภูมิที่สลับสับเปลี่ยนไปมาปีละครั้งระหว่างปรากฏการณ์เอลนีโญกับลานีญาแต่ภาวะโลกร้อนที่ทำให้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกกำลังเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดลานีญาอย่างรุนแรงและยาวนานตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทีมผู้วิจัยยังระบุในรายงานว่าปรากฏการณ์ลานีญาแบบผิดปกติที่กำลังเกิดขึ้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยปัจจัยต่างๆที่เป็นองค์ประกอบในแบบจำลองภูมิอากาศโลกซึ่งใช้เป็นหลักในการทำนายความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศในปัจจุบันดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าความผิดปกตินี้น่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา มากกว่าจะเป็นวงจรความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามทีมผู้วิจัยมองว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาวจะส่งผลเอื้อให้ปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งตรงข้ามกับลานีญาเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าโดยคลื่นความร้อนและความแห้งแล้งจะทวีความรุนแรงและเกิดขึ้นอย่างยาวนานในภูมิภาคแปซิฟิกแทนที่ภาวะฝนตกหนักและอากาศหนาวเย็นในขณะนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นในช่วงสั้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามทีมผู้วิจัยมองว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาวจะส่งผลเอื้อให้ปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งตรงกันข้ามกับลานีญาเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าโดยคลื่นความร้อนและความแห้งแล้งจะทวีความรุนแรงและเกิดขึ้นอย่างยาวนานในภูมิภาคแปซิฟิกหลังจากนี้ดังที่ได้กล่าวไปแล้วทั้งหมดนี้คือการแจ้งเตือนว่าปรากฏการณ์ลานีญาสามปีซ้อนได้สิ้นสุดลงแล้วเตรียมต่อด้วยเอลนีโญอย่างรุนแรงและนี่คือเรื่องราวปรากฏการณ์ลานีญาสามปีซ้อนที่แสดงให้เห็นว่ากำลังสิ้นสุดแล้วเตรียมต่อด้วยเอลนีโญอย่างรุนแรงขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ